อสม
อสม.
สร้างเสริมสุขภาพให้คนทุกวัยปฏิบัติได้ทุกวัน
สร้างเสริมสุขภาพให้คนทุกวัยปฏิบัติได้ทุกวัน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรพิมลวงศ์สันกลาง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณสามณี อสม.ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางค่ะ พวกเรามีวิธีแนะนำง่ายๆ ให้คนทุกกลุ่มวัยมีสุขภาพดีด้วยหลัก 3 อ 2 ส 1 ฟ ออาหารเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ควบคู่กับการใช้สูตร 211 นะคะ โดยใน 1 มื้อแบ่งสัดส่วนจานเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันค่ะ ผัก 2 ส่วนหรือ 1-2 ทัพพี เลือกกินผักหลากหลายสีตามฤดูกาลค่ะ เนื้อสัตว์ 1 ส่วนหรือ 3 ช้อนกินข้าวนะคะ เลือกเนื้อสัตว์ไม่ติดมันและไขมันต่ำ เช่น อกไก่ลอกหนัง เนื้อปลา เป็นต้นค่ะ ข้าวหรือแป้ง 1 ส่วน ไม่เกิน 2 ทัพพีนะคะ ข้าวไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ธัญพืช และถั่วชนิดต่างๆ เลี่ยงอาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะ ไม่ปรุงเพิ่ม ลดหวาน มัน เค็ม ด้วยสูตร 661 ค่ะ ไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกิน 6 ช้อนชาต่อวัน น้ำมันไม่ควรเกิน 6 ช้อนชาต่อวันนะคะ เกลือไม่ควรเกิน 1 ช้อนชาต่อวันค่ะ
น้องเบียร์รู้ไหมคะ การออกกำลังกายแล้วดีอย่างไรบ้าง
การออกกำลังกายเป็นประจำ จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ทำให้สดชื่น อารมณ์ดี เสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ
การออกกำลังกายมีหลายวิธี สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมกับวัย และในช่วงนี้จะขอนำเสนอการออกกำลังกายแบบการเต้นบาร์สโลปโดยการรวมกลุ่มของคนในชุมชนและอสม.อำเภอห้างฉัตรค่ะ
ลำปาง เมืองแค่ลางนคร ความสุขทุกตอนไม่ว่า
อารมณ์ ความสุขสร้างได้ง่ายๆ แค่รู้วิธีจัดการอารมณ์ ความเครียด และนอนหลับให้เพียงพอ เรามารับมือกับความเครียดกันแบบง่ายๆกันเถอะค่ะ 1. การออกกำลังกายคลายเครียด เช่น การเดิน การเต้นบาร์สโลป อย่างน้อยวันละ 20-45 นาที ก็เพียงพอให้เราได้รับฮอร์โมนแห่งความสุข หรือสารเอนโดรฟิน ทำให้สมองปลอดโปร่ง มีพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นค่ะ
มีความสุขสนุกสนาน สดชื่นแจ่มใสอยู่ทุกวันเลย
สอที่1ไม่สูบบุหรี่ บุหรี่เลิกได้ สุขภาพดีขึ้น
เรามาเลิกบุหรี่กันเถอะค่ะ โดยเริ่มจากการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และเตรียมความพร้อมรับมือระหว่างการเลิกบุหรี่ ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้กลับไปสูบบุหรี่ได้ หรือไม่เอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้อยากสูบบุหรี่อีก เช่น ไม่อยู่กับคนที่สูบ รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในสถานที่ที่เคยสูบ ที่สำคัญ คนรัก ครอบครัว และเพื่อน ต้องให้กำลังใจ คอยชื่นชม และสนับสนุนด้วยนะคะ
สอที่2ไม่ดื่มสุรา เลิกเหล้าเราทำได้
ตั้งใจ ตั้งเป้าหมาย เพื่ออยู่กับคนที่คุณรัก โดยเริ่มจากการค่อยๆลดปริมาณการดื่มลง หลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้เราดื่มสุราได้ง่าย เลือกทำกิจกรรมอื่นแทนการดื่มสังสรรค์ ปฏิเสธให้เด็ดขาดเลยนะคะ หากำลังใจจากคนรอบข้าง และสุดท้ายเลิกหาข้ออ้างว่าดื่มเพื่อความสนุกสนาน หรือดื่มเพื่อเข้าสังคม อยากหาผู้ช่วย ปรึกษาสายด่วนเลิกเหล้า โทร 1413 นะคะ
1 ฟอ ฟันสวย ยิ้มใส สุขภาพช่องปากดี ทำได้แค่ 222 แปรงฟันวันละ2ครั้ง แปรงฟันนาน 2 นาที ไม่รับประทานอาหารหลังแปรงฟัน 2 ชั่วโมง และต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้ง เช้าและก่อนนอน เพื่อลดเชื้อจุลินทรีย์ในช่องปาก นอกจากนี้ต้องแปรงฟันให้ถูกวิธี วางขนแปรงบริเวณคอฟัน และปัดขึ้นลงเบาๆ และอย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะคะ สุดท้ายนี้การมีเงินมากมาย ก็ไม่เท่ากับการมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ